สวัสดีครับผมกำธรนะครับอ่าหลายคนเข้าถามมาเยอะครับงานตัวใหม่ครับอ่าต้องบอกก่อนงานตัวใหม่นะครับอ่าเราก็จะไม่บอกเยอะนะครับอ่าเพราะว่าเราไม่บอกเยอะนะครับ ลูกวัดดวงจานดวงฝาวัดดวงครับลูกใครก็ได้สามารถรู้ได้หมดครับ อ่า กักห้าสาม อ่ากักห้าสามครับออกสี่ห้าหกอ่า อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนหน่อย กลางคืนแล้วด้วย เต็งสาม สามสี่ห้าหวานเจี๊ยบ เต็งหกเต็งหกเต็งหก หกห้าสองหวานเจี๊ยบอ่าบอกไว้ก่อนนะหวานเจี๊ยบ อ่า รู้ก่อนรวยก่อนนะครับรู้ทีหลังก็รวยทีหลังครับ เต็งเอียว หกเอียวเอียวหวานเจี๊ยบอ่าบอกไว้ก่อนหวานเจี๊ยบ ถามพี่กำธรนะมีคนถามว่าพี่กำธรแล้วมันผิดได้ไหมผมก็บอกว่ามันผิดได้ครับอ่ามันผิดตรงไหนรู้เปล่าตรงที่เราตัดสินใจเนี่ยมันผิดได้ แล้วก็มันมีการอ่าที่มันเขาเรียกว่ามันแกงเราครับอ่าต้องบอกก่อนมันแกงเราแต่เราจะบอกให้หมดนะถ้ามันเรียงกับเราคือเราจะบอกว่า อ่ามันมันจะมีการแกงเราครับ แต่เวลาผิดนะครับก็สามารถแทงเอาคืนได้ไม่ไม่ผิดไปสองเปิดเปิดที่สามก็แทงเอาคืนได้อ่าบอกไว้ก่อนนะครับ อ่า เปิดที่สามก็แทงเอาคืนได้นะครับผมบอกก่อนนะบอกไว้ก่อนนะครับอ่า อ่าเต็งหกครับ หกหกห้าครับหวานเจี๊ยบเนี่ยมาสองดอกเลยครับจะมือขี้แตกแล้วผมบอกให้ไม่ต้องอะไรหรอกขี้แตกแล้ว เราก็จะบอกนะครับเราไม่มาเรียนกับเราครับไม่มีปิดบังไม่มีกั๊กนะครับผมจะบอกเทคนิคอะไรดีๆให้นะครับบอกไว้ก่อนที่เจ้าอื่นไม่มีนะครับผมบอกไว้ก่อนคุณต้องเข้าใจว่าเออผมลง YouTube อ่าชื่อเสียงผมการันตีได้ อ่า เต็งสามครับถ้าเปิดนี้ไม่มั่นใจก็กั๊กห้ากับสามไว้ก่อนครับ อ่ากั๊กห้ากับสามครับเนี่ย หกห้าสองครับบางครั้งมันมีอ่าแกงจังหวะมันแกงเราได้ครับอ่ามันจะมีวิธีบอกนะครับบางครั้งอ่ะ บางครั้งอ่ะบางครั้งมันปึ๊บมาเหมือนเปิดฝาดูเลยบอกให้ อ่า ไม่ใช่อ่ามีคนถามว่าพี่กำธรมาสกิดหกหน้าป่ะครับไม่ใช่ครับเต็งสามครับแต่เปิดนี้ อ่าสามเอี่ยวสี่เห็นไหมพันโล มันไม่ใช่สกิดหกหน้าครับสกิดหกหน้ามันต้องมีกล่องเนี่ยผมแต่งเกงธรรมดาไม่มีหาเลยเนี่ยเนี่ยดู อ่าไม่มีกล่องมีหาอะไรหรอกบอกให้ มีคนถามว่าพี่กำธรเกี่ยวกับฟังเสียงมาไม่เกี่ยวฟังเสียงครับ คนละเรื่องครับไม่จำเป็นต้องฟังเสียงครับเสียงนี่ตัดทิ้งไปเลยนี่เต็งสาม เอี่ยวสามเอี่ยวเอี่ยวเอี่ยวสามเนี่ยเห็นป่ะฮัลโหลจะกินมันตอนไหนก็ได้ครับแต่ผมพี่กำธรบอกว่าอย่าไปเอามันทุกตานะครับเดี๋ยวเจ้ามือสะดุ้งนะครับค่อยๆตอนกินไปเรื่อยๆครับ อย่าไปแทงผมผามครับไม่ใช่ว่าเอาทีเดียวมันหมดเลยเดี๋ยวมันไม่เล่นกับเรานะครับบอกไว้ก่อน มันไม่เล่นกับเราคุณเจอไอ้นี่เลยครับจะกินมันไม่ได้ยาวครับ อ่า เต็งสอง ห้าสองเอี่ยวฝากไว้ด้วยนะครับอ่ารู้ร่วมหมดทุกตัวนะครับอ่าบอกไว้ก่อนนะครับรู้ร่วมหมดทุกตัวครับ อ่าใครมาเราก็ยินดีสอนนะครับบอกไว้ก่อนนะครับค่าสอน หกพัน บาทนะครับอ่าค่าสอน หกพัน บาทนะมาเรียนตัวตัวได้พี่กำธรรับวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ รับแค่วันละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับอ่าจากทั่วประเทศรับแค่วันละหนึ่งคนโทรถามเบอร์พี่กำธรก่อนนะครับอ่า เราสอนเป็นแล้วก็ไปเล่นได้เลยครับไปหากินตามแถวบ้านคุณตามที่ว่ามันมีไอ้เนี่ยครับอ่า การพนันไม่เคยทำให้ใครได้ดีนะครับนอกจากเซียนและเจ้ามือครับพี่กำธรฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าหลายคนถามนะครับอ่าฝาวัดดวงไหมพี่กำธรฝาวัดดวงครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาแม่เหล็กเนี่ยแม่เหล็กขาวเนี่ยครับเนี่ยที่กรรไกรเนี่ยนะมันเป็นแม่เหล็กขาวเนี่ยมันดูดติดกรรไกรนะ อ่าแล้วดูนะครับอ่าฝามันมีอะไรไหมเนี่ย เนี่ยเห็นว่ามันเลื่อนได้เลยเนี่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 ยมันเลื่อนเลยครับเนี่ยเนี่ยไม่มีอะไรดูนะเนี่ยนะ เนี่ยฝาไม่มีอะไรนะครับไม่ใช่ฝาแม่เหล็กอะไรครับตัดประเด็นไปได้เลยครับลูกก็ไม่ใช่ลูกแม่เหล็กครับเนี่ย เนี่ยเริ่มจากอ่าเอียด้านเอี่ยวก่อนนะครับสามเม็ดเลย เนี่ยผมดูแล้วเนี่ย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 มันไม่ดูเลยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเลื่อนเลยเลื่อนเลยเลื่อนเลย เลื่อนปื๊ดเลยแล้วก็มาด้านสองนะครับอ่าเนี่ยให้เห็นกันเลยครับ อ่าด้านสองเนี่ยมามาด้านสองนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มีดูนะครับ อ่าด้านหกอ่าเนี่ยเดี๋ยวดูครับด้านหกรถไฟเนี่ยดูไม่มีดูนะครับ มาด้านห้าครับอ่า อ่าด้านแล้วมาด้านสี่ครับมาด้านสี่อ่า มาได้สี่ครับ ไม่ใช่สกิดหกหน้านะครับบอกไว้ก่อนแล้วมาด้านสามครับตรงข้ามด้านสี่ อ่า แล้วมาเอี่ยวครับเอี่ยว เอี่ยวครับเอี่ยวหรือว่าภาษาชาวบ้านเรียกไอ้หวังครับอ่า เนี่ยทุกด้านนะไม่มีครับเนี่ยจงจานไม่มีครับไม่มีดูดครับเนี่ยเนี่ยจานไม่มีดูดนะเนี่ยนะหวานเจี๊ยบเนี่ยไม่มีครับไม่ได้เป็นงานแม่เหล็ก ไม่เป็นงานแม่เหล็กไม่ใช่งานสกิดไม่ใช่ฝาจอครับอ่ามันเป็นงานใช้ฝีมือครับกับหลักวิทยาศาสตร์อ่าต้องบอกก่อนนะครับอ่าหลายคนถามเข้ามามันจริงไหมพี่กำธรเนี่ยเขย่าให้ดูเนี่ยมันจริงไหมครับอ่า มันต้องจริงอยู่แล้วถ้าผมลงนะครับบอกไว้ก่อนรู้ก่อนรวยก่อนนะครับอ่าบอกไว้ก่อนนะครับอ่ารู้ก่อนรวยก่อนนะครับ วันนี้พี่กำธรฝากไว้ด้วยนะครับอ่า สนใจเรียนก็ติดต่อมาได้เลยครับโดยตรงครับสอนแค่วันละหนึ่งคนนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับอ่า สวัสดีครับ